สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำฟักทองบดกันนะคะ หรือว่า pumpkin puree กันนะคะ เป็นฟักทองบดซึ่งเราจะเตรียมไว้สำหรับทำขนมหรือว่าประกอบอาหาร เช่นซุปฟักทอง หรือไม่ก็พายฟักทอง ขนมปังฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้อ๋อยจะเอาฟักทองตัวนี้นะคะนำไปอบอ๋อยใช้ฟักทองเนี่ยทั้งหมดคือ 1 ลูกนะคะ ก็หั่นออกมาเป็นลักษณะเป็นซีกๆอย่างนี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะนำเข้าอบกัน ตอนนี้อ๋อยไปวอร์มเตาอบแล้วนะคะ ประมาณ 200 องศาเซลเซียสค่ะ นำเรียงกันบนถาดอบอย่างนี้นะคะ แล้วตอนนี้อุณหภูมิเตาอบของอ๋อยก็ครบ 200 องศาเซลเซียสแล้วนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะนำเข้าอบเนี่ยระยะเวลาในการอบประมาณ 50-60 นาทีนะคะ แล้วแต่ว่าฟักทองของคุณผู้ชมชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ ไปค่ะ จากนี้ก็นำเข้าอบกันนะคะ ตอนนี้ฟักทองของอ๋อยก็อบครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ตรงนี้จนเย็นเลยนะคะ ก็น่าจะสักประมาณอีก 1 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขูดเนื้อออกจากเปลือกกันนะคะ ตอนนี้ฟักทองก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อเนี่ยออกจากเปลือกกันนะคะ ตรงที่มันมีไหมอย่างนี้เราก็เว้นไปนะคะ ไม่เอาค่ะ การทำฟักทองบดด้วยวิธีการอบฟักทองเนี่ยจะทำให้ได้ ตัวของฟักทองบดที่แห้งนะคะ บางท่านอาจจะแบบว่าเคยนำไปนึ่ง แต่วิธีนี้มันจะทำให้ได้ฟักทองบดที่หอมนะคะ แล้วก็แห้ง บางทีถ้าฟักทองที่ใช้เนี่ยปริมาณเยอะแล้วก็ลูกใหญ่เนี่ยอาจจะยังไม่สุกนะคะ ชั่วโมงหนึ่งคุณผู้ชมสามารถเพิ่มเวลาอบได้นะคะ ได้อย่างนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นในเครื่อง Food Processor นะคะ ให้เขามีความเนียนเยอะขึ้นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเนียนละเอียดเลย จะบอกว่าหอมมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอร่อยมากค่ะ เมื่อกี้อ๋อยแอบชิม มันมาก หวานมาก
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ